นั่นไงโดนแล้วผมบอก
จ้อนล่อน
อีกแล้วครับท่าน
อีกแล้วครับท่าน นี่นะครับเหยื่อเดอะคิง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ channel MP fishing นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมา ลุยนาตีปลาช่อนนี่นะครับ มากับไตบางนาน <laughs> แล้วก็นุ่นนะชื่ออะไรนะ
น้าชายน้าชาย
น้าชายนะครับตีปลาช่อนกันนี่ผมมาสายกว่าจะเลี้ยงปลากว่าจะเลี้ยงกุ้งอะไรเสร็จโอ้โหนี่เขากดไปกันแล้ว กัดหลายทีไหมนะ
หลายครับ
กัดไม่อยู่เหรอ
กัดไม่โดนได้สองหลุดสอง
กัดไม่โดน โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าวันนี้เราจะได้กินกันกี่ตัวนะครับผม โดนอยู่หมายรับเพราะว่ามันอยู่ไกลมันก็เลยบอกว่าหมายรับอยู่ในป่า มันก็ พวกผมก็มาตกปลากันนะครับ หมาอยู่ในนะครับเดี๋ยวเราต้องเดินลุยป่าไปนะครับ หายากจริงน้องช่อน นะครับน้าชายอยู่ข้างในนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูกัน ได้ถึงจามไหม
ไม่สูงคนนี้มันยากมันสูง
เอาน้าชาย ไป เอาเลย นู่นนะครับ อันนี้เป็นบ่อเก่าใช่ปะ
ครับผมบ่อล้าง เป็นบึงล้าง
ไม่เคยแห้งเนาะ
ไม่เคยแห้งไปรอบนึงแต่มันยังมีตัวอยู่ มันแห้งหรือแต่เลนใช่ไหม
เออตรงนั้นแหละนั่นนะผมเห็นเอ้ยนะใช่เห็นมันขยับเดี๋ยวโดน ตึ๊บ ไป นั่น
สวยครับ อ้าวสัตว์
อะไร
ปลากัด
กัดเหรอ
กำลังเขย่าให้ไอ้นี่ออกพอดีเลยนั่นน่ะ
เออยังอยู่นะ
นั่นน่ะ มันซ้ำ
<laughs> คนละจุดเลย
อะไรนะผ่าน แล้ว เอา
ติดในนี่ว่ะนะชาย
ล้างไว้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 ให้ตึงไว้
เดี๋ยวถ้าปลาอยู่แน่เลยมันติดไอ้นี่
ดึงครับ เหนื่อยหน่อย มาครับมันเป็นแค่กองสวายเฉย
มีปลาอยู่ไหมเนี่ยนะชาย
ถ้ามันโดนอยู่ถ้าตึงไว้ไม่น่าหลุดนะ มาแล้ว เดี๋ยวก็รู้
จ้าหรืออยู่
<laughs> จะอยู่หรือหลุด <laughs> ลึกครับ ลึกแม่ลึก
ลึกนี่หว่า อ๋อ ไม่น่าจะอยู่อ่ะ ไม่รู้อ่ะอยู่อ่ะ อยู่มันก็ต้องมาดินนะนี่เนาะ ได้ถือได้ เฮ้ยอยู่
อยู่เฉย <laughs> ไซส์สวยครับ
โอ้มากับ สวะ เต็มคำครับ โอ้ย
โอเค
จ้อนล่อน
ทำไมฝั่งนี้มันมองไม่เห็นแล้วนะ
มันมืด
มันมืดใช่ไหม
ครับ
โอเค
โอเคครับผม เฮ้ย ปลาหมอ เฮ้ยนั่น
อุ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ไม่โดนเนี่ยตามดิ
ไม่โดนไม่โดน
มันตามมาอยู่นะมันค่อยๆตามมาเรื่อยๆ
มันตามก็บอกมันตาม มันเสียอย่างเหยื่อมันไปติดหญ้า
จังหวะที่เอาเหยื่อขึ้นพอดีไง แย่งปลาแล้วนะ
เอาเลยนะ
ขอ
กัดไม่โดนแล้ว
กัดไม่โดนเนี่ยนะผมเหยื่อผมขึ้นนี่แล้วขึ้นหญ้าแล้ว
โอ้
วัด
อยู่โอ้ตัว
โอเคพัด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 
นี้ครับตัวนี้โอ้โหสุดยอดเลยครับนี่นานๆโอ้โหเต็มคำครับ
เดี๋ยวดึงอย่าดึงนานค่อยๆเลี้ยงไว้
เต็มคำ กัดปากนิดนึงโอ้โหตัวเบลอเลยนี่ โอ้ยตัวนี้
หมายเด็ดหมายเด็ด
ใหญ่กว่าผมนะครับใหญ่กว่าผมนะ โอ้โหอ้วนตับ
นั่นแหละให้น้ำแมนได้ช็อตไว้สวยงาม
นี่ครับ
นี่เบ็ดกี่โอนะ
ไปโย
นี่ครับผม
โอ้โชว์อาก่อนโชว์อาก่อน
นี่ <laughs> เฮ้ยมันโอ้โหติดอยู่มุมปากเลยนะ กัดแล้วรู้เรื่องตัวนี้ โอเคครับผม นี่ <laughs> คนละตัวเลยเว้ยหมายนี่เว้ยทางยกโอ้โหนี่นะชายนะครับดอกนี้ แหมกำลังอันนี้กล้องพอดีเลยนะครับโอ้ย
อีกแล้วครับท่าน
อีกแล้วครับท่าน <laughs> นี่คนนี้
หมาย ยังแกะไม่เสร็จเลย
เดินนานๆเนี่ยเอาแกะเหยื่อไม่เสร็จเลยนะเมื่อกี้เอาขึ้นอีกตัวนะครับ โหยใช่อีตัวที่มันจิบปะนะชาย
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
ตัวที่ไล่
ตัวนี้ตามออก
คนละตัวเนาะ
กัดผมนั่นแหละ
มาจากนู่น
เออ
ไม่ใช่ตัวที่จิบ
นั่นจิบอีกแล้วนะ
นั่นแหละเนี่ยเห็นว่าจิบแล้ว
โคตรเยอะเลยดูหมาย
ลงไปช่อนกันแล้วครับวันนี้
อันนี้มันดงปลาช่อนครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับผมเดี๋ยวตามกันต่อครับ
นี่ผมให้รีบเมาส์ว่าเดี๋ยวเวลาแดดออกจัดๆแล้วมันจะเข้าหญ้าหมด
มาแล้ว ค่อยๆเลื้อย
นี่มันอยู่ใกล้ๆนี่เลย
ค่อยๆเลื้อย โอ้ติดยากแล้ว ข้างล่างมันเป็นสว่างค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าลากเลื้อยผ่านมาเนี่ยถ้าเกิดมันติดหญ้าก็แอคมันก็จะเสีย แต่ถ้าไม่ติดหญ้าโอกาสโดนตัวสูงมาก 80% ป่ะ
ได้
80 เนาะ เราต้องค่อยๆค่อยๆอะไรนะไม่ใช่เจ๊กๆใช่ป่ะ
เจอเอายกไปคันหน่อยไม่ให้หน้ามันติด
ไม่งั้นมันจะ นี่นะครับ ติดหญ้าแล้วก็พาให้
action เหยื่อเสีย
แอคเราเสีย
นั่น
เอ้า
นี่ไง
นี่ไงอยู่
นี่ไง
เรียบร้อย
แล้ว
พูดมากปากเหม็น
เดี๋ยว
ชายมึงจับกล้องเลย
กัดข้างหน้านี่เองนะครับผมท่านผู้ชม
ติดตัวอีกแล้ว
ตายอยู่นะครับ
ได้ไหมได้ไหม
ตกน้ำอีกไหมตรงนี้มันเป็น นี่อยู่ มาแล้วโอ้โหลุยป่ามาเลยครับผม นี่ครับ ลุยป่ามาเลยครับช่อน ไซส์ประมาณสักกี่ขีดได้มัน
3 ขีด
ได้ไหม
3 ขีด
ไซส์กำลังมัน
กำลังมัน
กำลังกัดมัน
ผมบอกแล้วพามาไม่ผิดหวัง
แต้มที่4เลยนะครับของหมายนี้เอ้านานๆโดนดอกเนี้ย เดี๋ยว เหมือนกระพงบุฟเฟ่ต์มา โอ้ นะครับ นี่นะครับเต็มคำเลยครับผมเหยื่อเดอะคิงนะครับ เหยื่อเดอะคิงเต็มคำฝากด้วยนะครับผม เอาอีกแล้วนานๆ
โอ้ไม่โดน
กัดไม่โดนเหรอ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนนะว่ายหนีแล้ว
เต็มคำครับไม่ต้องพูดถึงครับ
โอ้ย
โอ้โห นี่นะครับผม นี่นะครับเหยื่อเดอะคิง นะครับ โอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับ
โดนไม่โดน คุ้มกว่าที่
ลองดูชายป่านิดหน่อยสิ
หยุดงาน
ถูกเอ้ากัด โดนนี่ครับใครอีกแล้วครับท่าน อีกแล้วครับท่านนานาอาณาชัยโหตัวนี้ อีกแล้วครับท่านโอ้ยเต็มัคำเต็มคอกลืนเลยครับพี่น้อง
อีกแล้วคร บ นี่ครับ
นี่ครับผมอีกแล้วครับท่าน มันที่หมายวันนี้ ตกปลาช่อนเหมือนตกกระพงบุฟเฟ่ต์ไม่รู้ ไปเอาต่อครับผม ครับแต่เราขยับหมายกันนะครับเริ่มจะซาแล้วนะครับแต่เมื่อกี้นะกัดมันมากเลยครับผม นะครับดูนานๆ ดูกับน้าชายนะครับ เมื่อกี้ได้มากี่แต้มน้าชาย5-6 ตัวเนาะ
5-6 แก้ว
5-6 แต้มนะครับเมื่อกี้ โหช่องนี้ น่าโดนนี่หว่า นี่นะสภาพหมายเราต้องเดิน ลุยป่ากันอย่างนี้นะครับ อุปกรณ์ ก็ <laughs> ต้องเป็นอย่างนี้ นะครับ ใส่บูทใส่อะไร ให้เรียบร้อย นะครับ มันก็เป็นอารมณ์อีกอารมณ์หนึ่งนะครับในการ เดินตีปลาช่อน นะครับกับหมายรกๆร้างๆอย่างนี้นะ บ่อก็จะเป็น บ่อเก่าร้างครับ โอเคเราไปดูเดี๋ยวดูหมายนี้หมายต้นไม้แห้งเนี่ยจะ ดีไหม นะครับจะได้กี่แต้ม เดี๋ยวดูหมายนี้ มันเหมือนมันแบบใช้หาง มันเข้ามาดูอยู่แล้วมันใช้หางตีอ่ะ แล้วดูอีกไม้นี่ครับว่าเป็น ยังไง ขยับน้ำได้แบบว่า ติดหญ้าเนี่ย โอ้ย จังหวะมันจะกัดแล้วเหยื่อไปค้างที่หญ้าพอดีไง สว่างมันค่อนข้างเยอะนะครับ มันเป็นตอกกตออะไรอย่างเงี้ยครับ โอ้โดนไหมโดนไหม ส่งครับส่ง แล้วส่งแล้วส่งแล้ววิ่งไหมสายวิ่งไหม โอ้ยกัดไม่โดนเหยื่อคือแบบหญ้ามันเยอะนะครับ ต้องลุ้นเอานะครับ นั่นน่ะกัดอีกแล้วน่ะ
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ยังนะยัง ลงช่องเนี้ยช่องเนี้ย ตีได้แล้ว เจริญ เอาอยู่ไหมตัวเดิมครับอยู่ไหมอุ้ยไม่อยู่ สายเดินใช่ไหมชายเมื่อกี้
โดน
ได้ไหม ตามไปเรื่อยๆเดี๋ยวโดนจะได้
นี่กัดก่อน
ตัวที่หยิบเมื่อกี้ โอ้ยแน่แน่แน่
อันแน่
เฮ้ย ขยับน้ำตามมาเรื่อยเลยนะ
มีตาม
มันตาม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 
อะไรวะ
ขาดเหรอ
คอมน้ำแมน
ยังอาตีเลย ผมเปลี่ยนเหยื่อก่อน เหมือนต้องใช้เหยื่อเล็กๆหน่อย ปลาช่อนมัน เปลี่ยนสีกัน จะลองเปลี่ยนเหยื่อเป็นเล็กๆดูนะ เพราะว่ามันจิบ ปลาจิบค่อนข้างเยอะมาก แต่ว่ามัน อุปสรรคมัน ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับมันเป็น ไม้ที่ตายนะครับเป็นไม้กกไม้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เอา
เอา
เรียบร้อยเปลี่ยนเหยื่อโดนเลยครับผม เรียบร้อยครับผมต้องใช้เหยื่อตัวเล็กๆหน่อย
ร้อย
แบบมาเรื่อยๆแบบเมื่อถ้าเหยื่อมันใหญ่มากผมว่ามัน ระแวงไง ตีน้ำใหญ่ไปเพราะว่ามันจะ รู้เรื่องครับผม นี่นะครับ
ไหนสวย
จุ๊บจุ๊บ ฟันมันค่อนข้างคม <laughs> เดี๋ยวนิ้วมันจะเป็นอันนี้ เรามีอุปกรณ์ก็ต้องใช้นะครับนี่นะครับ นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ
ไม่ผิดหวังนะวันนี้
ไม่ผิดหวังครับเดี๋ยวเหยื่อนี้ คลอดแน่เร็วๆนี้นะครับผม
ปลาช่อนบุฟเฟ่ต์ครับ
<laughs> สุดยอด เอ้ยอยู่นี่นะครับ นานๆนะครับไปดูนานๆโอ้นานๆเป็นไงครับ เป็นไงนานๆได้อยู่
ได้อยู่ครับ ตัวเดิม
เฮ้ยตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่ไซส์สวยอยู่
น่าจะเป็นตัวเดิม
โอเค ไซส์สวยนะครับ สุดยอด
น่าจะเป็นไซส์เดิมตัวเดิม
วังปลาช่อนนี่ไงวังนี้
<laughs>
โอเค3-4 วัน วันไหนวะหยุดวันไหนวะ
วันออกพรรษาไม่ใช่เหรอ
กัดชายนะชายกัดแล้วครับอุ้ยไม่เหลือ
ใหญ่ด้วย
ไม่เหลือนะผมไปดูเนี่ยทิ้งเบ็ดเลย
ใหญ่ด้วยใหญ่ด้วย
ดูตรงนี้เนี่ยจะเป็นโทฟี่วะเนี่ย
เฮ้ยของผมโทฟี่ข
ไม่ใหญ่พอดีไซส์นะครับผม
The King ครับ The King ครับ
องผมโทฟี่
เต็มคำครับผม
โอ้ยผมโทฟี่กว่า
นี่อยู่ดูเหยื่อหน่อยครับสีส้ม สีส้มเต็มคำนะครับ
The King ครับ <laughs> ครับผม
โอ้โหสุดยอดนะใช่อย่างนี้นะ ฝากด้วยนะครับ เดี๋ยวดูนานๆนะครับ
จะต้องใช้ของน้าแมนบ้างละ
บอกแล้วมันทีเด็ด จ้าจริงจ้า ดูเบ็ดผมทิ้งเลย <laughs> ทิ้งเบ็ดเลย เห็นเบ็ดแล้ว นี่ไง กระโดดเลย นี่ นี่ครับผลงานวันนี้นะครับผม2 3 4 5 6 7 8ตัวนึงปล่อยไปแล้วตัวเล็กมัน น่าจะไอ้นี่ตัวเล็กแค่นี้แต่ตัวนี้ปล่อยไม่ได้ไงมัน หางมันแดงปล่อยไปก็ตายนะครับแต่ตัวนี้แข็งแล้ว นะครับก็ได้9ตัวเค็ม ทำเคลเลม โอเคครับผม ขอบคุณครับ